สวัสดีครับ ผม Sam นะครับ วันอาทิตย์ที่ สี่ ธันวาคมนะครับมอมอเตอร์โชว์ที่เมืองทองธานียังยังมีงานแสดงอยู่นะครับ เมื่อสักครู่มีน้องคนหนึ่งนะครับ วิ่งมาจากต่างจังหวัดนะครับ ห่างจากกรุงเทพสักร้อยร้อยกว่ากิโลได้มั่งนะครับ น้องเขาวิ่งมาจากต่างจังหวัด เอารถ โตโยต้า แคมรี่ ACV สามสิบ นะครับ ACV สามสิบ ก็คือเครื่องยนต์ สอง เอ แซด สองพันสี่ร้อย ซีซี มาหาผมนะครับ โทรคุยตั้งแต่เมื่อวานบอกว่าพี่รถผมไฟโชว์ แล้วก็เข้าศูนย์แล้ว ศูนย์ตรวจเช็คบอกว่า Oxygen Sensor เสียนะครับ ผมบอกโอเค ผมก็มีนะของแท้ราคาเท่านี้นี่มันถูกกว่าศูนย์แหละ น้องเขาเลยนัดวันนี้นะครับ เก้าโมง เก้าโมงกว่าๆก็โอเคนะครับ พอผมตรวจเช็คแล้วปรากฏว่าเซ็นเซอร์ไม่ได้เสียครับผมก็อยากจะส่งข่าวถึงน้องๆ อู่เอ้ยสายช่างอู่ ศูนย์น่ะช่างในศูนย์นะครับ รถอ่ามันขึ้นโค้ดจ่ายหนาจ่ายบาง จ่ายหนาจ่ายบางในระบบเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันไม่ได้เป็นที่เซ็นเซอร์นะ มันเป็นที่อากาศ มันเป็นที่น้ำมัน นะครับนะ ก็ต้องไปไล่ระบบว่าอากาศมันมีรั่วมีซึมเข้ามากเข้าน้อยหรือเปล่า หัวฉีดฉีดเป็นยังไงบ้างอะไรทำนองนี้ ไม่ใช่ว่าพอเจอโค้ดแบบนี้แล้วก็ไปแจ้งลูกค้าว่าเซ็นเซอร์เสีย แล้วประเมินมาหมื่นบวกลบเนี่ยใช่ไหม มันแพงนะครับ ผมเช็คแล้วไม่เสียก็บอกน้องเขาว่าเออ เอารถไปเข้าอู่นะครับ เข้าอู่นอกให้เขาไล่ระบบ ถ้าไม่เข้าใจก็โทรมาหาพี่นะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ คือบางทีบางทีน้องช่างในศูนย์นะครับ ผมไม่รู้ว่าน้องไม่แม่นหรือว่าน้องเจตนาอะไรยังไงก็ไม่รู้นะครับ สงสารลูกค้าเธอนะครับนะ เซนเซอร์เสียไม่เสียน้อง test ก็ได้ ถ้าเช็คโค้ดดูแล้วใช่ไหมแล้วก็ทำการ test กราฟหรือว่าวัดค่าวัดค่าในในตัวเซนเซอร์นะมันยังมีส่งสัญญาณวิ่งอยู่หรือเปล่าอะไรประมาณนั้น เขาคุยกับน้องเขาสักพักหนึ่งน้องก็บอกพี่มันติดติดดับดับผมบอกอ้าวแล้วมันไม่บอกพี่ตอนแรกไม่งั้น ไม่อยากให้น้องวิ่งมาไกลนะครับใช่ไหม คือถ้าเซนเซอร์เสียเนี่ย มันจะ Oxygen Sensor นะถ้ามันเสียเนี่ยมันจะขึ้นถาวรน้องๆครับนะใครที่ฟังผมอยู่ฟังคลิปนี้อยู่นะไม่ว่าจะเป็นผู้ใช้รถเป็นอู่หรือว่าเป็นศูนย์บริการถ้าเซนเซอร์เสียนะ Oxygen Sensor มีสองตัวตัวบนตัวล่างเนี่ยไม่ว่ารถยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่ในโลกนี้ถ้าเซ็นเซอร์เสียเนี่ยมันจะขึ้นติดถาวร ไม่ใช่ลบแล้วหายวิ่งไปวันสองวันขึ้นอีกแบบนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ละไม่ใช่นะครับก็ต้องบอกลูกค้าให้ไปตรวจเช็คระบบอื่นที่เกี่ยวข้องอากาศน้ำมัน หัวเทียนหัวฉีดอย่างเงี้ย ประมาณนั้นนะครับก็แค่นี้แหละก็แค่ทำคลิปมา ขำๆแต่ก็ไม่ขำเรานะก็ก็มาบอกเล่าความจริงนะครับ น้องช่างบางคนก็ตี sensor เสียถ้าลูกค้าตีเปลี่ยนอนุมัติเปลี่ยนใช่ไหมเสนอราคามาลูกค้าตีเปลี่ยน sensor ตัวที่อยู่ในรถลูกค้าก็เอาไปขายได้นะครับ ผมคิดน้องเขาร้อยบาทเห็นมาไกล นะครับ ไปทำบุญทำทานอะไรก็ว่าไปโอเคนะครับผม Sam นะครับมีอะไรที่จะให้ช่วยเหลือเกื้อกูลก็ติดต่อกริ้งกรางมาได้นะครับผม ผมจะตรงไปตรงมานะครับอะไรที่บอกว่าใช่ก็ใช่ถ้าไม่ใช่ก็บอกว่าไม่ใช่นะครับเงินทองไม่ได้จำเป็นอะไรหรอกผมก็ไม่ได้ร่ำรวยนะครับแต่ว่า ผมใช้ชีวิตแบบสมถะนะครับ สมถะ โอเคนะครับน้องๆ แคมรี่ ไม่ว่า เอ ซี วี สามศูนย์ สามหนึ่ง สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง หรือปัจจุบันที่รถที่ผมใช้ก็ เอ เอส วี จะเรียก เอ ซี วี ก็ได้ก็คือ เจ็ดสิบ กับ เจ็ดสิบเอ็ด มีปัญหามาหาผมได้ครับมีค่าบริการตรวจเช็คอยู่นิดหน่อยนะครับจะไม่มีคำว่าหลอกลวงนะครับอะไรเสียอะไรไม่เสียอะไรประหยัดได้ก็จะบอกนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ